พี่หน่อย
สวัสดีครับผมปานเพชรสจเล็กเมืองนนท์ครับ
ไฟเราซ้อมมากี่วัน
ก็ประมาณเดือนหนึ่งได้ครับ
ก็ซ้อมอยู่ที่ค่าย
สจเล็กเมืองนนท์
การที่เดิมเลยไฟนี้มีใครไปช่วยเป็นคู่เป้าซ้อมหรือมั้ง
ครับผม นี่ก็พี่ดีเซลแล้วก็สิงห์ดำแล้วก็พวกพี่ๆในค่าย
กับพวกในค่ายช่วยกันเนาะตอนนี้เราอายุเท่าไหร่ละ
ยี่ห้าครับ
สูงเท่าไหร่เนี่ย
ร้อยแปดสิบครับ
น้ำหนักปล่อยๆตอนนี้
ประมาณหกหกสิบสองกว่าหกสิบสามครับ
มวยสไตล์อะไรครับ
เข่าครับ
วันนี้มาเจอมาทั้งหมดนะ
ครับผม
ไม่เคยต่อยกัน
ไม่ได้
ครั้งแรกเลยศึกษาเก่งมาต่อยเขายัง
ครับผม ก็มวยก็เหมือนเหมือนเหมือนกันนะครับเข่า
โลกนี้มาเจอกันเนี่ย
ครับผม
แล้วมวยแบบเดียวกันเลย
ครับ
แล้ววันนี้วางเกมวางแผนไงดี
ก็ตามเกมบนเวทีครับ
อ่าก็เหมือนต่อยตามสไตล์เราไปแล้วเดี๋ยวมีอะไรแก้ไขวุฒิเขาบนเวทีเอาเนาะล่าสุดเราก็ต่อยไว้ที่
ครับผม ครับผม ที่นี่ครับ
วันนั้นต่อยกับ
ปีใหม่เอราวัณครับ
ไปไงบ้าง
แพ้คะแนน
พาไปคะแนนไปวันนั้นต่อยเวทเท่าไหร่
ร้อยยี่สิบสี่ครับ
ร้อยยี่สิบสี่วันนี้ต่อยร้อยยี่สิบห้าเนาะ
ครับผม
แล้วเมื่อเช้ามาเป็นไงลดเท่าไหร่
สองปอนด์ครับ
สองปอนด์นี่ผ่านเรียบร้อย
ครับ
ร่างกายไฟนี้
สมบูรณ์ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
วันนี้พร้อมมาแจ้งเกิด
ครับผม
วันนี้เขาก็มาแจ้งเกิด
ครับผม
จะให้เขาเกิดก่อนหรือเราจะเกิดก่อน
ผมต้องเกิดก่อนอยู่แล้วครับ
ต้องเกิดก่อนนะไฟนี้คุมมากี่กิโล
ประมาณสี่โลกว่าห้าโล
ต่อยมวยไทยมาของเราหลัก
ก็ร้อยบวกครับ
คนจังหวัด
สุโขทัยครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับหน่อย
ฝากพี่น้องชาวสุโขทัยแล้วก็ เอฟ ซี ค่ายมวยสจเล็กเมืองนนท์ช่วยติดตามปานเพชรด้วยครับเย็นนี้สู้เต็มที่แน่นอน
อ่ะวันนี้คู่เอกช่องห้านะอ่ะขอให้โชคดีก่อนครับ
ครับผม